ซึ่งการที่เราจะปรับค่าได้นั้น เราจะใช้วิธีที่เรียกว่า Q Learning นั่นเองครับ
สวัสดีครับ วันนี้จะมาแชร์อัลกอริทึมที่ใช้ใน Machine Learning ประเภทหนึ่งที่ชื่อว่า Reinforcement Learning กันครับ หากใครอยากรู้ว่า Reinforcement Learning คืออะไร สามารถดูได้ที่ลิงก์ตรงคำอธิบายด้านล่างครับ ส่วนวันนี้เราจะมาแชร์อัลกอริทึมที่ชื่อว่า Q Learning กันครับ งั้นมาเริ่มกันเลยครับ
ให้ลองสมมติว่าเรามีเกมหนึ่งที่ต้องการที่จะขยับหุ่นยนต์ให้สามารถเดินหน้า กลับสู่จุดเริ่มต้นได้ โดยทุกครั้งที่เราเดินหน้าหรือกลับสู่จุดเริ่มต้น ก็จะมีคะแนนให้ทุกครั้ง โดยแต่ละช่องก็จะมีคะแนนที่ต่างกันออกไป ซึ่งเราไม่รู้เลยว่าช่องไหนคะแนนมาก ช่องไหนคะแนนน้อย เงื่อนไขเกมมีอยู่ว่าให้เดินตัวหุ่นยนต์ยังไงก็ได้ 1,000 ครั้ง แล้วให้คะแนนมากที่สุด จากเกมที่กล่าวมาจะเห็นว่าเราสามารถแบ่งเป็น Agent Environment State Action Reward ครับ ซึ่ง Agent ในเกมนี้ก็คือหุ่นยนต์ Environment ในที่นี้ก็คือช่องแต่ละช่อง State ในที่นี้ก็คือช่องที่หุ่นยนต์อยู่ Action ในที่นี้ก็คือการเดินไปข้างหน้า หรือการกลับสู่จุดเริ่มต้น ส่วน Reward ในที่นี้ก็คือคะแนนนั่นเองครับ แล้วเราจะทำยังไงให้ได้คะแนนมากที่สุด ในตาแรกเราก็ต้องลองเดินก่อนว่า ถ้าเราลองเดินที่ช่อง 1 เราจะได้บวกเพิ่มกี่คะแนน เราก็ลองเดินดูครับ ก็จะเห็นว่าช่อง 1 เนี่ยบวกเพิ่ม 0 คะแนน แล้วถ้าเราเดินกลับมาที่ช่องจุดเริ่มต้นล่ะ เราจะบวกเพิ่มอีกกี่คะแนน ก็จะเห็นว่าเราได้บวกเพิ่ม 2 คะแนน งั้นถ้าเราลองเดินไปช่อง 2 ล่ะ จะได้บวกเพิ่มกี่คะแนน เราก็จะได้บวกเพิ่ม 0 คะแนนนั่นเองครับ ซึ่งถึงตอนนี้เราก็อาจจะตีความได้ว่า วิธีที่ทำให้เล่นแล้วได้คะแนนมากที่สุดก็คือ การกลับไปที่จุดเริ่มต้นทุกครั้ง ก็จะได้คะแนนมากที่สุดนั่นเองครับ แต่อาจจะไม่แน่ก็ได้ เพราะเรายังไม่รู้เลยว่าช่องที่ 3 ช่องที่ 4 เนี่ยได้คะแนนเท่าไหร่บ้าง เราก็ลองขยับไปที่ช่องที่ 3 ก็ได้คะแนนเพิ่มมา 0 คะแนน แล้วก็ไปช่องที่ 4 ก็ได้คะแนนเพิ่มมา 0 คะแนน แล้วถ้าเรายังเดินไปข้างหน้าต่อล่ะ จะเกิดอะไรขึ้น ปรากฏว่าได้คะแนนเพิ่มมา 10 คะแนน แสดงว่าวิธีที่จะทำให้คะแนนมากที่สุดนั้นก็คือ การไปที่ช่องที่ 4 แล้วเดินหน้าไปเรื่อยๆต่างหาก พอเรารู้แล้วว่าแต่ละช่องได้คะแนนเท่าไหร่บ้าง พอครั้งต่อไปเราก็สามารถเล่นเพื่อให้ได้คะแนนมากที่สุดได้ โดยการเดินทางไปช่องที่ 4 แล้วเดินหน้าเรื่อยๆ จนครบ 1,000 ครั้งนั่นเองครับ ในการให้คอมพิวเตอร์เล่นเกมนี้ด้วยก็เช่นกัน ที่ตอนแรกคอมพิวเตอร์ก็จะต้องลองผิดลองถูก จนจำได้ว่าการขยับไปช่องไหนบ้าง ถึงจะทำให้ได้คะแนนมากที่สุด แล้วจะเขียนให้คอมพิวเตอร์จำอย่างไรล่ะว่า หากอยู่ช่องนี้ แล้วควรเดินไปทางไหน ในการให้คอมพิวเตอร์รู้ได้ว่าอยู่ช่องนี้ แล้วควรเดินไปทางไหน เราจะสร้างตารางที่ชื่อว่า Q-table เพื่อเป็นตัวบอกว่าหากอยู่ช่องนี้ ควรเดินทางไปทางไหน โดยตาราง Q-table จะเก็บค่าประมาณการของคะแนนที่จะได้ ที่เกิดจากความสัมพันธ์ระหว่าง state และ action จากตัวอย่างตารางจะเห็นว่า จะมีจำนวนช่องทั้งหมดเท่ากับจำนวนของ state ทั้งหมด คูณกับจำนวนของ action ทั้งหมด ในตัวอย่างเกมนี้ก็คือจำนวน state ทั้งหมดมี 5 state คือช่องที่ 0 ช่องที่ 1 ช่องที่ 2 ช่องที่ 3 และช่องที่ 4 ครับ และจำนวนของ action มีทั้งหมด 2 action นั่นก็คือ เดินหน้ากับกลับมาจุดเริ่มต้น ดังนั้นจำนวนช่องใน Q-table ในเกมนี้ก็ควรจะมี5คูณ2เท่ากับ 10 ช่องนั่นเองครับ ซึ่งหากเราเริ่มที่ช่อง 0 เราก็จำเป็นที่จะต้องเลือก action ที่ได้คะแนนประมาณการมากที่สุด ในที่นี้ก็คือการเดินไปข้างหน้า เพราะจะได้คะแนนประมาณการมากที่สุดนั่นเอง ก็คือค่า 60 ซึ่งมากกว่า 59 เมื่อเราเดินหน้ามา เราก็มาอยู่ที่ช่องที่ 1 เราก็ตรวจสอบตาราง Q-table อีกว่า ควรเลือก action ที่ให้คะแนนประมาณการที่มากที่สุด ซึ่งเราก็เลือกเดินไปข้างหน้าเหมือนเดิม เพราะจะได้คะแนนประมาณการมากที่สุดนั่นก็คือค่า 63 มากกว่า 60 หลังจากเราเดินมาข้างหน้าแล้ว เราก็มาอยู่ที่ช่องที่ 2 เราก็ทำการตรวจสอบที่ตาราง Q-table เพื่อเลือก action ที่ให้คะแนนประมาณการที่มากที่สุด แบบนี้ไปเรื่อยๆครับ จนครบ 1,000 ครั้ง ซึ่งค่าในแต่ละช่องใน Q-table เราจะเรียกว่า Q value กันนะครับ แล้วพวกค่าใน Q-table หรือที่เรียกว่า Q value เนี่ยมาจากไหน ค่าใน Q-table ก็มาจากทุกครั้งที่มีการลองผิดลองถูก ก็จะมีการปรับค่าใน Q-table เรื่อยๆ จนได้ค่าที่เหมาะสมกับสภาพแวดล้อมนั้น ซึ่งการที่เราจะปรับค่าได้นั้น เราจะใช้วิธีที่เรียกว่า Q Learning นั่นเองครับ